ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คลังกระจายสินค้าของ ซีเอ็ด Book ค่ะ ซึ่งบิงโกของเรานะคะก็มาร่วมงานเปิดคลังพังกระบะที่ ซีเอ็ด ด้วยค่ะนำหนังสือถึง 19 รายการปกใหม่ปกเก่าปกในตำนานปกที่ขายดี มาลดราคาถึง 50% คุณจะได้หนังสือแปลหนังสือพัฒนาตัวเองจากสำนักพิมพ์บิงโกไป ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหนังสือเหล่านี้จะไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย เรามาแอบส่องกันดีกว่าค่ะ ว่ามีเล่มไหนกันบ้าง หนังสือชีวิตดีเมื่อมีของน้อย ปรัชญาความสุขฉบับมินิมอลเป็นผลงานของเจมส์เวลแมนนักเขียนและนักคิดด้านการออกแบบชีวิตที่เรียบง่ายและเปลี่ยนไปด้วยความสุข ไม่ใช่แค่หนังสือที่ว่าด้วยเรื่องการจัดบ้าน แต่คือคำแนะนำในการจัดระเบียบชีวิต โดยการมองไปข้างหน้าและเลือกสร้างความสุขผ่านประสบการณ์มากกว่าวัตถุสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหยิงนะคะ เล่มนี้เหมาะมากๆเลย เล่มต่อมาทำอะไรใครก็ไลค์ด้วยเทคนิควัดใจใน 90 วินาที จากนักเขียนนิโคลัสบูธแมนผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ มุ่งเน้นเทคนิคในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในโลกที่การสร้างความสัมพันธ์สำคัญ